อยากมีรายได้เสริม อยากมีเงินเข้ากระเป๋าอีกช่องทาง แค่แอดไลน์มาคุยกันมีทีมงานดูแลทุกขั้นตอนเริ่มต้นง่ายไม่ต้องมีประสบการณ์ก็ทำได้ทันทีแอดไลน์กันมาเยอะๆนะคะ
สวัสดีค่ะ คลิปนี้อาจารย์จะทำคลิปเกี่ยวกับดาวเสาร์นะคะ ที่จะย้ายในวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ แล้วก็จะเปิดไพ่ให้สามใบให้กับชาวลัคนาราศีกรกฎก่อนนะ ว่าดาวเสาร์ย้ายเนี่ยในเดือนพฤษภาคมเนี้ย ชีวิตของชาวลัคนาราศีกรกฎจะเป็นยังไงนะคะ อันนี้อธิษฐานให้เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก็มาถ่ายเอ่อที่วัดที่เดิมนะคะ อ้าว ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะไพ่ที่ได้อ่ะ นี่นะคะ จะเป็นเศียรของพระราหูอ่าใบที่หนึ่งใบกลางจะเป็นเศียรของพ่อนารายณ์ ค่ะใบที่สามจะเป็นเศียรของปู่ยม ถ้าชาวกรกฎเห็นไพ่อาจารย์อย่างเงี้ยถ้าเกิดเป็น เอฟ ซี นะร้องไห้เราเนี่ย อาจจะกลัวนะคะ อาจจะกลัวว่ามันแบบว่าทำไมน่ากลัวแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าจริงๆไม่น่ากลัวเลยนะ บนความน่ากลัวยังมีความโชคดี อันที่ขึ้นเศียรของปู่ยมเนี่ย จะมีในส่วนของเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยนิดนึงนะคะ เพราะว่าเอ่อ ชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเอ่อยังมีดาวเสาร์อยู่ในภพมรณะอยู่จนถึงวันที่ สิบแปด พฤษภา เพราะฉะนั้น ใครก็ตามที่ดูคลิปนี้แล้วให้ระวังเรื่องสุขภาพนะ พวกเอ็น พวกกระดูกฟันอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าคนที่เป็นโรคเก่าเนี่ย ก็ระวังมันอาจจะแบบกำเริบขึ้นมานิดหน่อย แต่ว่ามันไม่ได้มีปัญหาอะไร ถ้าใครตรวจเช็คกับคุณหมออยู่แล้วนะคะ ก็จะปลอดภัยดีอยู่ แต่นี้เตือนให้ระวังในส่วนของ เรื่องสุขภาพ นะคะ แล้วก็ในส่วนของเรื่องบุตรบริวารนะ อ่า ก็อาจจะมีเอ่อเขาเรียกว่ามีคำพูดมีปัญหาในครอบครัวนิดนึง แต่ก็อาจจะเป็นปัญหาจุกจิกขี้หมูลายขี้หมาแห้งที่แบบว่าทุกครอบครัวที่จะต้องเผชิญนะคะ ต้องมีการพูดการคุยอะไรกันนิดนึงนะคะ แล้วในส่วนของเอ่อเรื่องของความรักชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะอยู่ไกลแฟน เพราะนี้ได้เศียรพระนารายณ์นะคะ ในบางคู่อาจจะอยู่กันเอ่อไกลๆแยกกันทำงานอยู่ต่างจังหวัดบ้างก็มีนะคะ หรือบางคู่อาจจะแฟนอยู่ต่างประเทศก็มี แต่ก็จะได้เจอกันนะคะ แต่ว่าไพ่มันขึ้นในช่วงที่ดาวเสาร์ย้ายเนี้ย อาจจะเป็นคู่รักของเราอ่ะนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอ่ะอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนิดนึงอ่าอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงใน เขาเรียกว่า ตัวของคู่ของคุณอ่ะเขาอาจจะมีงานยุ่งมีอะไรยุ่งอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อาจจะมีแบบว่า เขาอาจจะยุ่งกิจการงานของเขาด้วยอาชีพด้วยการเดินทางหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเขาอาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนตัวเองหรือว่าเขาอาจจะคิดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับชาวกรกฎก็ได้ เพื่อที่จะเขาเรียกว่า เปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาอะประมาณอย่างนี้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะคิดอะไรเกี่ยวกับตัวคุณไว้ก็ได้ เพื่อที่จะเตรียมอะไรไว้ให้กับคุณก็ได้นะคะ อันนี้ก็ขอเตือนชาวลัคนาราศีกรกฎอย่าเป็นโรคขี้น้อยใจ เพราะว่า กรกฎอาจจะเป็นโรคชนิดหนึ่งคือแบบคิดมากขี้น้อยใจอะไรประมาณนี้นะคะ นะแล้วก็เก็บไว้คิดคนเดียวอะไรคนเดียวนะคะคิดเองเออเองอันนี้ให้หยุดไว้ก่อนนะเพราะว่าไพ่มันคิดว่าเอ่อไพ่ไพ่เศียรครูเนี่ยบอกว่าอะไรที่ไม่ดีเนี่ย กำลังจะก้าวเปลี่ยนคือกำลังจะหมดสิ้นไปคุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่กับคู่ครองคนรักของคุณนะคะแต่ว่าเขาอาจจะกำลังเอ่อเชนอยู่อะนะคะจะทำอะไรเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับชีวิตของเขากับคุณเนี่ยกำลังจะทำอะไรบางอย่างอยู่โดยที่คุณอาจจะไม่รู้ก็ได้นะคะเพราะฉะนั้นให้ใจเย็นๆใจร่มๆไว้นะคะ แล้วกรกฎมีโอกาสนะจะได้เดินทางไปต่างประเทศด้วยถ้าไม่เดินทางต่างประเทศก็เดินทางต่างจังหวัด ใกล้ๆนะคะแต่ว่าแนวโน้มอ่ะในดวงของบางดวงเนี่ยนี่ต้องไปดูพื้นดวงนะมีโอกาสที่จะเดินทางต่างประเทศ ไปกับคนรักเนี่ยค่อนข้างสูงเพราะว่าได้เศียรพ่อนารายณ์ได้เดินทางแน่นอนนะคะนะแต่อาจารย์ก็ยังบอกไม่ได้หรอกว่าคุณจะได้เดินทางไปถึงตรงไหนแต่ว่าอันนี้พูดโดยรวมนะคะเพราะว่าเออเราดูโดยรวมอยู่แล้วนะคะ เอ่อสรุปแล้วเนี่ยดาวเสาร์ย้ายเนี่ย ให้ชาวลัคนาราศีกรกฎ ให้ทำใจเย็นๆให้มีเหตุผลอย่านอยนะคะอย่านอยอย่าโกรธแฟนอย่า คิดไปเองต่างๆนานาคือไม่เอานะคะให้รอต้องรู้จักการรอนิดนึงรอด้วยด้วยความมีเหตุผลรอด้วยความใจเย็นแล้วก็เรื่องบางเรื่องเอ่อไม่ต้องพูดก็ได้นะคะให้ให้เวลามันผ่านไปแล้วความจริงก็จะปรากฏและอะไรที่ไม่ดีมันก็จะหลุดหายไปคนไม่ดีก็จะหลุดออกจากเราส่วนกรกฎคนไหนที่ทำดีมาแล้วนะคะผลจะจะให้ในส่วนเรื่องของความรักเห็นชัดเจนมากเลยนะ คือคู่ครองก็จะดีอะไรก็จะดีเงินก็ก็จะเข้านะคะแต่ว่าให้คุณรอนิดนึงแล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพนอกนั้นเรื่องงานเรื่องอะไร ของกรกฎมันเหนื่อยเราต้องได้เงินอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกตินะคะอันนี้ก็ขอฝากชาวลัคนาราศีกรกฎไว้ด้วยนะคะเพราะว่าคุณความรักคุณดีงานคุณดีแต่ว่า เอ่อเป็นโรคขี้น้อยใจก็พยายามตัดตรงนี้ไปแล้วก็ดูแลสุขภาพนะบางทีงานคุณอาจจะหนักคุณอาจจะต้องรับภาระเรื่องเรื่องหนี้สินเรื่องเงินเรื่องอะไรเยอะแต่ว่าหลังจากนี้คุณจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต่อไปแบบ เอ่ออาจารย์เรียกว่าชนิดที่ว่ามันมันดีขึ้นจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยอะถ้ากรกฎขยันนี่มันจะ พลิกชีวิตมากเลยนะคะหลังจากนี้เป็นต้นไปหลังจากที่ดาวเสาร์ย้ายเนี่ยนะคะเพราะว่ามันจะอยู่ในเรือนดีของคุณด้วยนะอ่าเพราะว่าอยู่ในเรือนดีเรือนแห่งโชคลาภการเงินอะไรประมาณนี้มันมาอยู่แล้วนะคะแล้วก็มีโชคจากแดนไกลด้วยนะคะมันก็ตีความหมายได้ว่าบางทีคุณอาจจะมีโชคจากคนรักก็ได้ หรือว่าคุณได้แฟนต่างชาติแล้วมันทำให้เราเนี่ยเอ่ออยู่ไกลกันสักพักหนึ่งแล้วตอนหลังก็อาจจะแบบว่าทำให้ เรามีการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่หน้ามือเป็นหลังมือคือดีขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะไพ่มันบอกว่าจะได้คู่ครองเป็นต่างชาตินะคะ ยังไงอาจารย์ก็ขออวยพรให้ชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะ สมความปรารถนาทุกอย่างที่คุณตั้งใจไว้แล้วให้ขยันทำมาหากินเพราะว่าดาวเสาร์ย้ายเข้ามาครั้งนี้คือเหมือนให้โชคให้ลาภคุณนะคะให้ขยันนะคะแล้วประสบความสำเร็จรวยค่ะนะ งั้นก็ขอฝากคลิปของอาจารย์ไว้ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปอื่นๆนะคะ